สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โยจังทำอะไรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมการแข่งขัน battle กันนะคะ ระหว่างโยกับน้องเบนนะคะวันนี้เราจะมาแข่งกินนี่เลยราเมงนะคะ โดยของโยจะเป็นสูตร อะไรวะซอสถั่วดำสูตรเผ็ด ส่วนของน้องเบนก็
รสชีสสูตรเผ็ด
รสชีสสูตรเผ็ดนะคะ เราจะมาแข่งขันกินกัน ใครกินหมดก่อนคือผู้ชนะ ซึ่งผู้ชนะก็ไม่ได้รางวัลอะไรนะคะ แต่ผู้แพ้จะต้องโดนทำโทษโดยการที่จะต้องมาเป็นเทมปุระให้กับผู้ชนะนะคะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวโยขอตัวไปต้มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชมกันตอนแข่งขันกิน ไปเลย เย้ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมมาม่า กันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะได้เวลาแข่งขันกันเลย เอาแล้วนะ 1 2 3 เริ่ม โหเตรียมไว้นานจัด เริ่มจากหมู ก่อน คุยดูมือโปรปะ มือโปรในการหมุน เราใช้ตะเกียบฝึกทักษะ การกินด้วยตะเกียบ ไม่เน้นเร็วนะคะ แต่เน้นว่าใครกินหมดก่อน นำไปแล้วครับหนึ่งจ้วง น่ากินมากเลย อยากแย่งกินเลย น่าลง ของโยเป็น ซอสถั่วดำ เส้นจะดำๆ เผ็ดโคตร ปรากฏว่ากินไม่หมดทั้งคู่ไม่มีใครชนะ ปากเลย เผ็ด ปากแดงไปแล้ว ถือไว้ กินไปเช็ดไป เผ็ดอ่ะ แรกมันไม่เผ็ดแต่ว่าเผ็ด น้ำตามาแล้ว อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ ทำใจไม่ได้ หมดแล้วนะ <laughs> มีแงะมอง
โอ้ย
ว้าวมาก พอมันดีนะเส้นยาวเหนียวนุ่ม เลย
เอามานี่เลย
แต่เผ็ดมากเลย ยกไปเลยอ่ะยกให้ทั้งม้วนเลยอ่ะ
เราจะไม่รีบแล้ว
ม้วนเล่นใช่ปะ ไปกินมาเผ็ดอ่ะ <laughs> เผ็ด โอ้ย เป็นการ
แกล้งตัวเอง
แกล้งกันเป็นการแกล้งกัน โปรเจกต์เองแกล้งตัวเอง ยอมแพ้แล้วไง ยังเลย จริงๆเราพักกินขนมก่อนก็ได้มั้ง กินขนมแล้วมากินต่อ ของเราดูไปนะ ไม่แบบนี้นะ ไม่ยอม ปากแดงโดยไม่ต้องทาลิปแบบนั้นโอเค ก่อน
เป่าเป็นก๋วยเตี๋ยว นิ้วไปอ่ะ คนเดียว
ไม่น่าคิดโคตรเด็ด ไม่น่าคิดคอนเทนต์
เออคอนเทนต์นี้ดีมาก
แกล้งตัวเอง
เดี๋ยวกินมาม่าเสร็จไปกินเทมปุระต่อ
จะเป่าอีกแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ร้อน
เดี๋ยวดูของคู่ต่อสู้ ไม่ยุบเลย กินแบบสบายใจ
ยังไงก็ชนะ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว <coughs> อดทนไว้ อดทนไว้
เป็นผมเอง รีบกินให้จบได้จบเกมสงสารเด็กน้อย
อีกนิดเดียว อย่าเล่นแล้ว เย้ หมดแล้ว โยจังคือผู้ชนะนะครับ และนี่คือโฉมหน้าของผู้แพ้ครับ เดี๋ยวจะต้องมาเป็นเทมปุระให้กับเรา ว้าเผ็ด น้ำกินนมดีกว่า เดี๋ยวมากินต่อ ไม่ยุบเลยอ่ะ คนแพ้ แบ่งกันกินดีกว่า มีสองหน้าแบ่งกันกินแล้วกันนะเพราะเราก็อยากกินทั้งสองอย่าง แพ้เป็นหน้าปลานะคะ ยูทูบเบอร์เขาทำกันอย่างนี้เว้ยเราจะกินแล้วแบบยื่นให้กล้องเลย ยูทูบเบอร์มือใหม่ ชิมนี้มั่ง อร่อยอร่อย นี่ข้าวเหนียวดำสังขยาเห็นไหม ให้โยมาตัก 5 นาทีตัก5 นาที รู้สึกกินอันนี้จะ happy มีความสุขกว่ากินอันเมื่อกี้ กินเลยเนี่ย ชอบไหมหน้าปลา หน้าปลาหน้าน้ำตาล อร่อย หากินยากนะสังขยาหากินง่ายนะ
โอ้ย อิ่ม อิ่มน้ำ กินน้ำเยอะ ไม่หมด แล้วหมดคำสุดท้าย โอ้ยหมด
คำสุดท้าย
แล้ว โอเคผู้ชนะที่แท้ทรู ทั้งนี่ทั้งขนม
ถ้ามันไม่เผ็ดนะ เขาชนะไปแล้ว
ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เดี๋ยวต้องมีแก้มืออีกรอบนึง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ยังไม่จบสิเดี๋ยวต้อง โดน เดี๋ยวรอดูบทลงโทษ รอดูเด็กเป็นเทมปุระ โอเคเดี๋ยวขอจัดสถานที่ก่อน บาย เอาล่ะค่ะถึงเวลารับบทลงโทษของผู้แพ้นะคะตอนนี้ ก็เราจะมาทำเทมปุระกันนะคะในขั้นตอนเทมปุระก็ไม่มีอะไรมากค่ะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะจริงๆต้องใช้ไข่แต่ว่า ไข่กับแป้งแต่เราเปลืองอะนะคะเราไม่อยากเอาของกินมาเล่นนะคะก็เอาเป็นน้ำเปล่านะคะเสร็จแล้วก็จะต้องมาชุบด้วยแป้งน้อยไปใช่ไหมเอาเยอะๆอีกใช่ไหม เอาเยอะๆอีกใช่ไหม ดูสายตาพิฆาต นี
ทำไม
่ ขาวหอมแป้งเด็ก ปลอดภัย โอเค เริ่มการลงโทษค่ะอันดับแรกเราจะเอากุ้งเทมปุระมาชุบ อันดับต่อไป อันดับต่อไป อันดับต่อไปกุ้งเทมปุระชุบแป้งทอด
ในสคริปต์มันไม่ใช่อย่างนี้
ตลกน้ำตาไหล เอาเว้ยมันต้องชุบสองทีกุ้งเทมปุระต้องชุบสองที รอบที่สอง แล้วก็รอบที่สาม โอเค เรียบร้อยนะคะบทสำหรับบทลงโทษของผู้แพ้ ถ้า เพื่อนๆอยากให้เราแข่งอะไรกันอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วก็อยากจะให้ลงโทษแบบไหนบอกได้เลยนะ เพราะยังไงโยจังต้องเป็นผู้ชนะทุกเกมอยู่แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ หวายกุ้งเทมปุระไม่อยากกิน